สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนธันวาคม 2567 ของเพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์นะคะ เราจะมานะคะทำใจให้สบายๆก่อนเลย เดี๋ยวนะคะ เราจะมาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิตให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกสำรับที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ มาค่ะ เรามาเช็คพลังงานกันนะคะว่า ส่งท้ายปีจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ ยังเป็นพลังงานโดยรวมนะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ใช้สติในการรับฟังนะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็นพลังงานของเรา มันก็เป็นช่วงเวลาของเรานะคะ ทุกคนจะมีช่วงเวลาเป็นของตัวเอง พิมพ์เชื่ออย่างนั้นนะคะ ลัคนาราศีสิงห์ Strength นะคะ ความแข็งแกร่งภายในใจ ความเข้มแข็ง เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้มีคนครองโสด มีคนครองโสดกันหลายราศีจังเลยนะคะ ก็คือพิมมองเห็น คนที่อยู่คนเดียวนะคะ คนที่อยู่เป็นโสด แล้วก็ เหมือนพยายามพยุงตัวเอง พยายามแบบ ทำให้ตัวเอง เข้มแข็งขึ้นนะคะ ปลุก ตัวเองหรือพยายามพาตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นจากความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้พบเจอมา มีคนเดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์ แต่ว่า ตัวคุณอะยังเฝ้ารอเขาอยู่ เป็นพลังงานที่ชัดมากๆ แม้ว่าคุณจะแสดงว่าตัวเองดูเข้มแข็งแค่ไหน แต่ว่าพิมยังเห็นนะคะว่า เรายังเฝ้ารอเขาอยู่นั่นเอง เรื่องราวความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องราวที่ตัวเราอะ ตกไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีแค่เราสองคนนะคะ มันก็เลย ต้องจบ นะ มีคนเดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์ไป ส่วนตัวเราอะอยู่คนเดียวมาโดยที่ เรียกว่า คือพยายามเข้มแข็ง รอคอย โอกาสที่จะทำให้ตัวเองได้หลุดพ้นจากความเสียใจในครั้งนี้ อยู่ในช่วงเวลาทำใจก็ว่าได้นะคะ อยู่ช่วงเวลาที่มันปลุกความเข้มแข็งขึ้นมานะคะ แต่ว่า คุณมีความ สับสนกับตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะ ดูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ความรู้สึกดู ยังไงล่ะ ไม่แน่นอน ไม่แน่ชัด หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบมาๆหายๆ ไปๆมาๆ เหมือนเราก็ไม่แน่ใจอะ คือมันไม่แน่นอน นึกออกไหมคะ คือเราก็รู้ถึงความไม่มั่นคงตรงเนี้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆเรื่อยๆ ประมาณเนี้ย คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ มัน อยู่ทางไกลด้วยหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างกันนะคะ คือ Temperance กับสามไม้ มันคือความสัมพันธ์ที่มัน อยู่ห่างไกลกัน แล้วก็ เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือระยะทางที่มันทำให้ตัวพวกคุณ มันมีช่องว่างในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ สาเหตุ ความสัมพันธ์เป็นในรูปแบบที่มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ด้วยเนาะ เราไม่แน่ใจเขานะคะ เขาไม่แน่ใจในตัวเราด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะ คนนี้ มันมีในเรื่องการ support กันในเรื่องของการเงินด้วย หรือว่ามันมีการเหลื่อมล้ำกันในสถานะทางการเงิน มีการช่วยเหลือกันในทางด้านนี้ มันมีคนที่ไม่ทำตัวไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ คือว่า มาอยู่กับเราแค่ช่วงเวลาที่เขามีความสุขช่วงเวลาหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็ตัวเรา เหมือน มันให้ความมั่นคงไปมากกว่านี้ไม่ได้ คือภาพมันมองแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่ในก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็มันน่าจะมี มันจะมีแบบ ที่มันมีมากกว่าหนึ่งด้วยอะค่ะ นั่นแหละ มีปัญหาในเรื่องแบบนั้นด้วย คือคนนึงต้องไป หรือตัวคุณเองนะคะ ที่ว่าตอนนี้พิมเห็นว่า คุณโสดอยู่ หรืออยู่คนเดียวเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ แปลกๆ <chuckles> คุณดิวอยู่กับคนที่มีอีโก้มากๆ ที่แบบว่า ที่เขามีตังค์ปะ แล้วใช้เงินซื้อความสุขอะไรประมาณนี้ไหม หรือว่าตัวคุณเอง ถ้ามันไม่ได้สลับกันก็คือ คนที่แบบ ใช้เงินซื้อความสุข มันเลยแบบไปเรื่อยๆอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ ที่ มัน <laughs> ทำไมพิมพ์พูดไม่ออกทุกคน โอเค มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันไม่ชัดเจน มันไม่สามารถที่จะพัฒนากันได้ แล้วก็มันยังมีความสัมพันธ์ที่ กับคนเนี้ย กับคนที่พิมพ์เห็นในหน้าไพ่ของคุณเนี่ย คนทางไกล คนที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือมามาหายหายในชีวิตนะคะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก แล้วก็มีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง คือใช้อารมณ์กัน หรือว่ามีปากเสียงกันก็ได้นะคะ แล้วก็คน เป็นคนที่ใช้เงินซื้อความสุข อยากได้อะไรใช้เงินจัดการปัญหาแก้ปัญหา นะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยไม่ได้ support กัน support กันในเรื่องของการเงินซะมากกว่า เป็นสิ่งของหรืออย่างอื่นมากกว่า แต่ในเรื่องหัวใจนะ คือมันเป็นช่วงที่แบบ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขก็อยู่ ถ้า ไม่ถูกใจกันก็ด่า <laughs> ประมาณนี้นะคะ เข้ามาเพราะแบบเรียกว่าเข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าคบกันเพราะมันมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างก็ได้ แต่มันทำให้พวกคุณสองคนมันไม่สามารถลงเอยกันได้นะคะ เพราะว่า มันให้กันได้อยู่ได้ในแค่สถานะนี้แค่นี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย ถ้าเป็นตัวคุณน่ะที่ยังเฝ้ารอคอยนะคะ เพราะพิมพ์เห็นในการเฝ้ารอคอย กับแบบเหมือนคนที่ ยัง move on ไม่ได้ move on เป็นวงกลม นั่นแหละ อาจจะรอคอยการกลับมาของเขา หรืออยากจะกลับมาแบบพัฒนาพูดคุยกันอีกสักครั้ง แต่ว่า พิมก็ยังเห็นว่ามันเป็นแบบนี้อยู่ แต่เดี๋ยวเราจะไปส่องดูในฝั่งของเขานะคะ ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันต่อนะ ในฝั่งของฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น พลังงานของคุณก็ได้ เป็นพลังงานของเขาก็ได้นะคะ สามารถสลับสับฝั่งกันได้เสมอ หรือบางช่วงบางตอนนะคะ เราจะมาดูนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง พลังงานเขาเป็นยังไงกันบ้าง ลัคนาราศีสิงห์ ในที่นี้มีความที่เป็นรักต่างวัยกันด้วยนะคะ หรือว่ารัก ในรูปแบบที่เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ที่รู้จักกันในที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนที่ทำงานแนะนำให้รู้จักอะไรเกี่ยวข้องกับการ ทำงาน การเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่า ติดต่อสื่อสารกันประสานกันผ่านในเรื่องของงานอย่างนี้ได้ด้วย เป็นเขากับคุณน่าจะเจอกันในลักษณะนี้นะคะ เป็นรักต่างวัยได้ แล้วก็เป็นรักแบบ ไม่ได้เปิดเผยหรือว่าเป็นคู่รักแบบจ๋าอะไรขนาดนั้น ก็ได้นะคะ แบบรักแบบ คบกันแบบเป็นเพื่อนไปอะไรประมาณนี้ได้ แต่ว่ามันมากๆกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนประมาณนี้ มันเป็นความรักที่พิมรู้สึกว่ามันเปิดเผยไม่ได้อะค่ะ มันมีบางอย่างที่พวกคุณเปิดเผยกันไม่ได้ แล้วความรักครั้งนี้มันเป็นในเรื่องของคนที่ เกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อยๆ มีการเดินทางบ่อยๆนะคะ โยกย้าย เหมือนว่า มันจะมีการโยกย้ายการเดินทางในเร็วๆนี้ ตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนทางไกลจากคุณมากๆ หรือถ้าไกลแบบไกลเลยก็มีโอกาสที่เป็นคนต่างชาติได้ แต่ไพ่ใบแรกก็ไอชุดแรกก็ขึ้นมาแล้วว่าเขาอยู่ไกลคุณจริงๆ อยู่กันคนละฟากฝั่งกันเลยนะคะ เป็นโอกาสเป็นคนต่างชาติได้สูงด้วยนะคะ เพราะว่า Temperance ก็ออกมา มันเป็นอะไรที่ มันอยู่ห่างไกลกัน มันมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา มันหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้เจอกันแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันเต็มที่ขนาดนั้น หรือว่ามันดูมองดูว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบความสัมพันธ์แบบ พื้นที่ที่มันสบายใจ นะคะ คนนี้ มันมีปัญหาเรื่องราวกันเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวข้องกับ ก็ถ้าคุณ ดีลอยู่กับคนที่เขามีครอบครัวหรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว มันมีปัญหาในเรื่องนี้เข้ามาด้วย ก็คือครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ที่เข้ามามีอิทธิพลหรือมันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันไม่สามารถที่จะเปิดเผยกันต่อไปได้ หรือพัฒนากันไปได้มากกว่านี้นะคะ ตัวเขากำลังจะไปไหนพิมไม่รู้ มันมีการเดินทางเข้ามาในเร็วๆนี้ในฝั่งของเขา พิมไม่แน่ใจว่าเขาจะ เดินทาง ไปไหน แต่ว่าไพ่ฝั่งแรกอะคือพิมเห็นในเรื่องราวที่มัน เดินหายจากคุณไปอะ เขาน่าจะ ไปในที่ที่ใดที่หนึ่งที่มันห่างจากคุณออกไปอีก มันมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือธุรกิจความมั่นคงอะไรของเขาสักอย่างที่เขาจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาณตรงนั้น คนคนนี้คือหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ เป็นคนที่เดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ ไม่คุณว่าเขานะสลับกันได้นะคะ ความรักของพวกคุณมันเป็นในความรักที่ถามว่าเอาแน่เอานอนแล้วแบบชัดเจนเลยได้ไหมอะ คือพิมพ์ ทั้งในฝั่งของเขาทั้งในฝั่งของคุณพิมพ์มองว่ามันมีปัญหาที่ มันยังลงเอยกันตอนนี้ไม่ได้ แล้วก็ ในความรู้สึกของตัวเขาเองพิมก็ ถ้าคนนี้เป็นคนที่ทำธุรกิจมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าการงานที่มั่นคงมากๆเป็นระดับหัวหน้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีความมั่นคงในทางหน้าที่การงานและการเงินมากๆแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตัวเขาจะมาในรูปแบบที่ เสร็จงานแล้วก็ไปนึกออกไหมคะหรือว่า อยู่ณจุดจุดหนึ่งที่เขารู้สึกมันสบายใจ พิมพ์ <laughs> หน้าไพ่มันออกมาประมาณนี้นะคะ เขามองคุณดี เขามองคุณดีนะคะ แล้วก็ เขามองคุณดีแหละ แต่ว่าคนนี้อาจจะมีพันธะได้สูง แนวโน้มไปทางคนที่แบบมีครอบครัวอยู่แล้ว มีพันธะที่ผูกพันอยู่แล้ว เลยทำให้ไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้ มันมีความลับการทำลับหลังการแบบ การทำอะไรลับหลังกันในบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าพูดความจริงไม่หมด ที่เขาปิดบังไว้จากคุณ การหักหลังอะค่ะ นั่นแหละ มันมีเรื่องราวแบบนี้ด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยไม่สามารถที่จะ คอมมิตเมนต์กับคนคนนี้ได้นะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle ว่าเขาจะขยายว่ายังไงบ้างนะคะ มันดูเป็นความรักที่มันดูฉาบฉวยเนาะ พิมมองว่านะ มันมีในเรื่องของ คนหนึ่งอ่ะมันมีพันธะมีภาระของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอกันในลักษณะที่ก็ได้ไม่ได้พร้อม จะให้พูดตรงๆว่าเข้ามาหลอกไหม มันก็เชิงแบบนั้นนั่นแหละนะคะ แบบที่พิมเห็น แต่ว่า พิมก็พยายามที่จะพูดให้ทุกคนโอเคที่สุดแล้ว แต่ว่า ก็พิมเป็นคนอ่านไพ่ตรงๆ แล้วก็ถ้าพูดแบบนี้พิมก็ไม่รู้จะใช้คำไหนที่จะพูดให้เข้าใจให้เคลียร์นะคะ แต่ก็เป็นห่วงความรู้สึกนะ ก็คือ เรื่องเนี้ยมันก็ต้องจบลงเนาะ เพราะว่า เราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน คุณอาจจะรู้อยู่แล้วด้วยก็ได้เผลอๆนะคะ ว่าเขาอะไม่ได้มาแบบโสดอะ มาแบบว่า ดูมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังที่ซ่อนเร้นคุณอยู่ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องสงสัยอยู่ตลอดเวลา มีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเขารู้สึกแบบ ลับๆล่อๆทำให้เราเอ๊ะอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ถ้าคุณเจอกับเขาในลักษณะคนที่เข้ามาดีลธุรกิจครั้งแรกที่เจอกันคือในลักษณะคนที่เข้ามา ในสายงานในการดีลธุรกิจหรืออะไรบางอย่าง มีโอกาสที่เขามาเพราะผลประโยชน์บางอย่าง หรือต้องการดีลอะไรกับคุณเพื่อ ประโยชน์ส่วนตนของเขานะคะ หรือถ้าไม่ใช่ธุรกิจผลประโยชน์อะไร ก็จะเป็น เหมือนเขาเป็นคนทางไกลที่พิมพ์เห็นนะ แล้วเขาอยู่ห่างสายตาจากใครไม่ได้เลย คือ เหมือนคนขี้เหงาอะเนาะมันต้องมี คนอยู่เคียงข้างกายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมาดูบทสรุปของเพื่อนลัคนาราศีสิงห์ คือมันจบแบบนี้ไม่ได้ มันต้องมี บทสรุปกัน ลัคนาราศีสิงห์ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของเดือนธันวาคมเนี่ย คุณจะเป็นยังไงต่อไป คุณจบกับคนคนนี้ไปแล้วจะเป็นยังไงต่อ ว้าว มีโอกาส ได้แต่งงาน มีโอกาสมีคนเข้ามามอบความรักครั้งใหม่ให้ คนต่างชาติ คนดี คนเพอร์เฟกต์ มีโอกาสได้พบเจอแบบ คนต่างชาติ ถ้าไม่ต่างชาติก็เป็นคนที่ อะไรนะ อายุที่แตกต่างกัน รักต่างวัยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ perfect หน้าที่การงานการเงิน มาแบบรวยนะคะ มาแบบพระราชา มาแบบทำให้คุณสุขสบาย มาแบบจริงจังกับคุณนะคะ มาทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นด้วย เรียกว่าเข้ามาปลอบประโลมคุณ เข้ามาปลอบโยนคุณจากสถานการณ์ที่คุณเคยผิดหวังเคยเสียใจนะคะ มีโอกาสเข้ามาเจอคุณด้วยเป็นรักต่างวัย คุณมีโอกาสได้เจอคู่นะคะ แล้วก็พัฒนากันไปถึงการแต่งงานได้ด้วย แล้วมาพร้อมกับโชคลาภการเงิน มามอบของขวัญ ชิ้นใหญ่ๆให้กับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีตำหนิก็ได้นะคะ คนที่เคยหย่าร้าง คนที่เคย มีครอบครัว เคยหย่าร้าง ผ่านการหย่าร้างมาแล้ว ก็คือต้องหย่ามาแล้วนะคะ ไม่ใช่แบบว่ายังติดพันเป็นพันธนาการอยู่นะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะตกไปในเคสก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือคนที่เหมือนเขาเป็นแบบพ่อม่ายแม่ม่าย เหมือนเขาเคยมีครอบครัว หรือว่ามีตำหนิอะไรก็ได้ มีปมในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาต้องมาแบบตัวโสดๆ นึกออกไหมคะ เป็นคนต่างชาติคนทางไกลนะคะ มีโอกาสได้พบได้เจอมอบของขวัญ มีแต่ของขวัญมาให้คุณทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่ของขวัญมาให้ โชคลาภทางการเงินนะคะ ทำให้คุณสุขสบาย ทำให้คุณ เป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ เรามาดูในไพ่นางฟ้านะคะ ใช่ มันต้องสรุปแบบนี้ เพราะว่าเมื่อกี้มันจบแบบว่า จบแบบนั้นเฉยๆไม่ได้นะคะ จะออกมาแบบไหนก็ขอให้ออกนะคะ แต่ว่าขอให้สรุปให้หน่อย ไพ่นางฟ้า อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์บ้างเอ่ย Go outside ออกไปเผชิญโลกภายนอกนะคะ ออกไปเผชิญโลกภายนอก แล้วก็ไปเรียนรู้ตัวเอง ความต้องการภายในของตัวเองนะคะ คุณจะได้รับการดูแล support นะคะ คุณจะมีกำลังใจนะคะ ในเร็วๆนี้ จะมีคนมามอบของขวัญมามอบกำลังใจให้คุณในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้คุณได้เรียนรู้ที่จะ รู้ถึงความต้องการ รู้ถึง ความรักที่มันเป็นความรักที่จริงใจ รู้ถึงความรักที่มันอบอุ่น คุณได้เรียนรู้ความรักมาทุกรูปแบบแล้ว แต่ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะที่เขากำลังจะเข้ามาเป็นแสงสว่างให้กับคุณ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณกำลังตกทุกข์ได้ยากเนี่ย เขาบอกว่าคุณจะเหมือนได้เรียนหนังสือบทใหม่ หลายๆคนนะถึงจะเปลี่ยนบุคคลเปลี่ยนหน้าตาไป แต่ว่า สุดท้ายมันก็จบกันแบบอวสานกันบทเดิมๆอะไรประมาณนี้ แต่กับคนนี้เขาบอกว่าคุณจะได้เรียนรู้เขาในรูปแบบที่คุณไม่เคยได้รู้จักมาก่อนนะคะ ทำให้คุณได้มีมุมมองความรักที่แตกต่างห่างออกไป คือว่าคุณจะได้รับการ support ทั้งในเรื่องของการ ทั้งภายนอกทั้งภายใน ใช่ สุขสบายทั้งกายทั้งใจนะคะ ทำให้คุณได้เติมเต็มความอบอุ่น นะคะ ประมาณนี้ที่ไพ่นางฟ้าเขาอยากจะแนะนำนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 จบแล้วนะคะ จบแล้ว ขอขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมาเลย ตัวพิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็ทุกๆราศีเลยนะคะ ชาวสองเองก็เช่นกันนะคะ ขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะ ขอให้เปลี่ยนแปลงตัวตน เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ผ่านพ้นปีนี้นะคะ ไปได้โดยดี ได้เริ่มต้นปีใหม่พบเจอคู่แท้รักแท้นะคะ พบเจอคู่ชีวิตนะคะ คู่อุปถัมภ์นะคะ ให้ชีวิตคุณได้มีความสุขได้รับการเติมเต็มและอบอุ่นนะคะ อยู่ในอ้อมกอดแห่งรักนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ